สวัสดีครับ เดี๋ยวก็ขอขอบคุณ ทุกคนที่ติดตามช่องดอเดี่ยวห้อยย่ากันนะครับ ตอนนี้ อุ้ยตกใจ ตอนนี้ช่องดอเดี่ยวห้อยย่าของพี่เดี่ยวก็100 sub ขึ้นแล้วนะครับ คือแบบ เร็วมากจริงๆอ่ะ คือมันพูดไม่ถูกอ่ะ คือเมื่อคืนนี้ตอนแรกก็แบบว่า96คนใช่ไหมผู้ติดตาม พอมาเมื่อเปิดเช็คดูเมื่อเช้าล่าสุดขึ้น101คนแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามช่องดอเดี่ยวห้อยยาของพี่เดี่ยว ก็หลังจากที่ช่องดอเดี่ยวห้อยย่าเนี่ย ครบขึ้น100 sub ขึ้นแล้วใครอยากให้พี่เดี่ยวทำคลิปอะไรบอกกัน ในนี้ได้นะ จะให้ทำคลิปแนวให้พี่เดี่ยวทำคลิปแนวไหนเพิ่มเติมก็บอกกันได้ คือ ไอ้แสกหมาข้างนอกหมาก็วิ่งขับ รถที่ผ่านบ้านทุกรอบเลย คือพี่เดี่ยวก็พูดไม่ออกอะ ไม่นึกไม่ฝันว่า ทำช่องไม่ถึงเดือนคนจะติดตามเป็นหลักเป็นร้อยขนาดนี้ ร้อยต้นอันนี้แค่ร้อยต้นๆนะ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็ไปกดติดตามเพิ่มเติมกันได้นะ มีคนที่พี่เดี่ยวรู้จักอะก็ทำช่อง YouTube เหมือนกันก็แบบว่า สวัสดีพี่เดี่ยวน้องทอริอินโฟท็อปสวัสดีครับ คือแบบว่า มีช่อง บางคนอะ แบบ 5-6 เดือนยังไม่ถึงหลักร้อยเลยก็มี แต่ของพี่เดี่ยวนี้ไม่ถึงเดือนก็ <laughs> ขึ้นหลักร้อยแล้ว ก็ไม่นึกว่าจะผู้ติดตามมันจะเร็วขนาดนี้เอาแบบ ที่พี่เดี่ยวเปิดช่องแรกๆก่อน คือ แบบเปิดช่องมาแรกๆอ่ะ คนติดตามประมาณหลักสิบอ่ะ มีอะไรพี่เจ คนติดตามประมาณหลักสิบอะเอาง่ายๆเลย พอมาแบบหลายวันหลายวันเริ่มทำคลิปเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นคนติดตามก็แบบ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ส่วนมากก็จะมาจากการที่พี่เดี่ยวไปแชร์ช่อง ให้เพื่อนใน Facebook นี่แหละครับ ถ้าเกิดบางคนแบบรำคาญก็ขอโทษด้วยนะ แต่บางคนติดตามมากกว่าพี่เดี่ยวเยอะก็มีนะ อย่างเช่นช่องของน้องเจเนี่ยก็500กว่าคนแล้ว อันนี้ ขอโปรโมทช่องน้องเขานี้นิดนึง ช่องน้องเจเนี่ย ชื่อน้องเจไงจะใครล่ะเนี่ย500กว่าคนแล้ว แล้วก็ช่องของน้องลูกแก้วนี้ก็ไล่ๆไล่ๆมากับช่องพี่เดี่ยวติดๆนะครับ ก็ประมาณ100ต้นๆเหมือนกัน แต่ช่องของน้องลูกแก้วนี้ก็จะลงเกี่ยวกับเกมอะไรเงี้ย แต่ส่วนมากคนที่ทำช่อง YouTube เนี่ยจะทำเกี่ยวกับเกมทั้งสิ้น แต่บางคนก็ทำเกี่ยวกับความบันเทิงก็มีอย่างช่อง เราเดี่ยวขยะของพี่เดี่ยวก็ทำความบันเทิงเหมือนกัน ก็เคยคิดไว้ว่า ถ้าถึง100 sub ขึ้นเนี่ยจะทำคลิป แนวอื่นอย่างเช่นคลิปสัมภาษณ์อย่างเงี้ย ทำคลิปสัมภาษณ์แต่ไม่รู้ว่า จะสัมภาษณ์ใครดี เพราะว่าบางคนก็ไม่รู้จักพี่เดี่ยวเป็นการส่วนตัวด้วย แต่ถ้าเกิดจะทำคลิปสัมภาษณ์จริงอาจจะไม่ทุกคนนะ อาจจะเฉพาะคนที่พี่เดี่ยวรู้จักเคยเจอหน้าเจอตากันเท่านั้นนะ แต่ถ้าคนแบบไม่รู้จักพี่เดี่ยวจริงๆก็ อาจจะไม่สามารถให้อาจจะไม่สามารถทำคลิปสัมภาษณ์ของคนคนนั้นได้ ก็เลยแบบ ทำคลิปสัมภาษณ์ของคนที่พี่เดี่ยวรู้จักละกัน จะได้แบบ สะดวกหน่อย สวัสดีน้องฟอฟ้าแมวไหนนะครับ สวัสดี อันนบน้อย น้อยกาวนะครับ สวัสดีไนท์คราฟนะครับ ใครอยากให้พี่เดี่ยวทำคลิปแบบไหนเพิ่มเติมก็ บอกมากันได้นะ อาจจะ เปลี่ยนไปจากแนวเดิมที่พี่เดี่ยวเคยทำคลิปมาอย่างเงี้ย บางที ทำคลิปแนวเดิมๆก็คนดูคนติดตามอาจจะเบื่อกันใช่ไหม ก็เลยแบบอยากจะเปลี่ยนแนวบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย แต่ว่า เปลี่ยนแนวในที่นี้หมายถึงแบบ อาจจะไม่ทิ้งคือไม่ทิ้งแนวเดิมนะคือแบบ ลงถ่ายหนังสั้นกับน้องๆหมู่บ้านเฟื่องฟ้าอย่างนี้ รีวิว ของอย่างนี้ แล้วก็พาเที่ยวอย่างเงี้ย พาเที่ยวสถานที่ในบ้านเกิดตัวเองอย่างเงี้ย ก็ไม่ทิ้ง นะก็ทำเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าอาจจะเพิ่มสไตล์มากขึ้น อาจจะเพิ่มแบบสไตล์ในการถ่ายคลิปอะไรแบบเป็นแนวอื่นบ้างอย่างเงี้ยที่แบบ อยากจะทำอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องดู เวลาและเวลาที่เหมาะสมด้วยว่า จะมีเวลาตัดคลิป หรือเปล่าอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีก็ คลิปยาวเงี้ยก็ขี้เกียจตัด ขี้เกียจตัดต่อ บางทีมันเยอะบางทีไหนก็จะอัพอีกอย่างเงี้ยอัพลง YouTube อย่างเงี้ย มันก็นานเหมือนกัน ก็เลยแบบว่าเอาคลิปสั้นๆดีกว่า อย่างน้อยก็แบบว่า ไม่ต้องจะได้ไม่ต้องตัดต่อนานไงไม่ต้องบันทึกนานไง สวัสดีน้อง พันธนัท อะไรชื่อภาษาอังกฤษขอโทษด้วยอ่านไม่ออก ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามช่องดอเดี่ยวให้ยากกันนะครับ ขึ้น100 ขึ้น100 ซับขึ้นแล้ว ก็แบบ ดีใจนะ แล้วก็ ตื้นตันด้วย ไม่นึกว่าจะเร็วขนาดนี้เปิดช่องตั้งแต่ปลายกรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ยังไม่ถึงปลาย เกือบปลายกรกฎาคมปลายสิงหาเนี่ย ก็แบบ โหเร็วเหมือนกัน แต่ คนที่ทำให้แบบช่องพี่เดี่ยวเติบโต ขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ได้ก็คือจากน้องๆที่ช่วยแชร์ช่องพี่เดี่ยวให้อย่างนี้ ช่วยโปรโมทช่องพี่เดี่ยวให้อย่างนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะปิดไลฟ์แล้วนะ โอเคขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ บ๊ายบาย